Mayor Anne Hidalgo casting her vote early on Sunday, on track for a comfortable win.
She was really an advocate for the Parisians during this crisis. And when we decided to go out of lockdown, she was the first one to be the advocate for that too.
Now, as locals emerge into the streets and the polling booths, Mr. Macron's hopes of building grassroots support to
ครับสวัสดีครับพี่น้อง เจอกันช่วงเย็นๆเหมือนกันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้นะครับพี่น้องมาตามสัญญา ครั้งที่แล้วกลินสัญญาว่าจะมาทำไอ้ลูกชิ้นปลานะฮะพอดีวันนี้กลินไปตลาดมาไปได้ปลาลอลลี่มากลินจะให้ปลาลอลลี่นะฮะเพราะปลาลอลลี่นี่ข้อดีของปลาลอลลี่คือมันไม่เหม็นคาวพี่น้อง คือแต่ข้อเสียมันคือเนื้อมันจะออกนิ่มๆหน่อย เป็นน้ำๆหน่อย แต่ก็ไม่เป็นไรนะฮะกลินมีสูตรนะฮะกลินสูตรของกลินคือจะมีเนื้อไก่นะฮะคือจะมีเนื้ออกไก่อะเอาไปผสมปลาอันนี้กลินได้มา1กิโลนะพี่น้องได้มา1กิโลแล้วจะใส่เนื้ออกไก่ประมาณครึ่งหนึ่งเนี่ยชิ้นหนึ่งเนี่ยจะใช้แค่ครึ่งเดียว จะใช้แค่ครึ่งเดียวผสม อันนี้เป็นสูตรของกลิน คือถ้าใครไม่มีก็ไม่ใส่ก็ได้นะฮะก็กลินก็จะขอตัวไปหั่นก่อนนะไปหั่น อันนี้ปลาคือแช่แข็งก็เอามาหั่นเลยนะฮะหั่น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 แล้วก็เตรียมเอามาบดแล้วก็เดี๋ยวมาเจอกันอีกทีหนึ่งว่ากลินจะใส่พวกไอ้เครื่องปรุงลงไปนะครับนะฮะกลินขอตัวไปหั่นก่อนนะครับพี่น้องขอตัวไปนั่งหั่นก่อนพี่น้องหลังจากที่เราหั่นมานี่กลินส่วนหนึ่งกลินปั่นไว้แล้วกลินกลัวเครื่องกลินปั่นบ่ไหวพี่น้องเลยกลัวเครื่องมันปั่นไม่ไหวพี่น้องก็เลยผมก็เลยปั่นไปก่อนละนิดหนึ่งก็ปลาที่เราหั่นแล้วปั่นเรียบร้อยแล้วก็จะเอามาปั่นผสมกันเลยวันนี้ก็คือเนื้อปลามันจะเป็นเนื้อที่นุ่มกลินก็เลยจะใช้ก็จะหั่นเอาจะปั่นทีเดียวหมดทั้งหมดกิโลนึงเลยฮะก็เอาปลาใส่ลงไป ทีนี้ก็จะมาปรุงเครื่องกันนะพี่น้องจากนั้นก็จะมาปรุงเครื่องพี่น้อง ก็จะมีเบกกิ้งโซดา1ช้อน1ช้อนชา อันนี้เอาทีละครึ่งเนาะก็เป็นจริงๆต้องใส่1ช้อนชามันได้ทีละหน่อยพี่น้องฮะใส่เบกกิ้งโซดาลงไปเรียบร้อยแล้ว จากนั้นก็ใส่แป้งมัน แป้งมันนี่กลินจะใช้2ช้อนโต๊ะนะแต่นี้ช้อนตวงของกลินเป็นช้อนชาก็เลยจะเอาใส่เป็น2ช้อนโต๊ะต่อเนื้อ2กิโลนะฮะ2ช้อนโต๊ะ แป้งมันสำปะหลังนะพี่น้องแล้วก็มีผงปรุงรส ผงปรุงรส2นะ2ช้อนนะครับ จากนั้นก็ กระเทียม 1ช้อนไอกระเทียมนี่ถ้าใครไม่ชอบกลิ่นกระเทียมก็ไม่ใส่ก็ได้พี่น้องแต่กลินจะใส่ไป ประมาณช้อนครึ่ง เพราะกลินชอบกินกระเทียมหน่อย ใส่อีกนิดนึง <laughs> อันนี้คือเรากะกะเอานะครับคือกระเทียมโดยกลินแล้วกลินชอบกินอันนี้พี่น้องกลินชอบกินกลิ่นกระเทียมนะฮะแล้วก็มีพริกไทยพริกไทยนี่ก็เอาจะเอาพริกไทยดำก็ได้หรือว่าพริกไทยขาวก็ได้อะไรแล้วแต่นะฮะพริกไทยนี่ก็แล้วแต่ชอบเหมือนกัน คือกลินจะเอาลูกชิ้นปลาก็จะใส่ไปสัก1ช้อนชานะพี่น้องแต่ว่ามันกระเด็นกระเทออกมาทีละหน่อยมันไม่ค่อยเต็ม ฮะใส่ไปเรียบร้อยแล้วนะฮะพริกไทยจากนั้นก็มาเป็นซอสปรุงรส ซอสปรุงรส ก็1ช้อนโต๊ะนะฮะช้อนปรุงรส แต่นี้กลินใช้ช้อนนี้มันเป็นช้อนชาแล้วก็มี เกลือ ก็ประมาณครึ่งช้อนชาเนี่ยพี่น้องใส่ลงไป แค่นี้พี่น้อง แล้วก็จากนั้นเราก็เติมน้ำลงไปน้ำนี่ก็จะเป็นน้ำเย็นนะพี่น้องน้ำเย็นจัดเลย น้ำเย็นจัดเลยนิดนึง ลูกชิ้นปลาเราไม่ต้องไปใส่ น้ำเยอะเท่าไหร่พี่น้องใส่พอให้เครื่องมันปั่นได้ก็พอเลยพี่น้อง คราวนี้ก็จะมาปั่นเลย ปั่นปั่นหยุดหยุดนะพี่น้อง จากนั้นเราก็เช็คดูนะครับพี่น้องเปิดเช็คดูว่าเนื้อปลามันได้ขนาดไหนแล้วฮะ อ๋อ เดี๋ยวก็ต้องปั่นอีกก็ต้องเติมน้ำอีกพี่น้องเติมน้ำอีก ก็เติมน้ำลงไปอีกหน่อยหนึ่งค่อยๆเติมนะฮะน้ำจะไปใส่ไปทีเดียวเพราะว่ามันจะทำให้แฉะไป นะแค่นี้พอ เขาปั่นอีกรอบสอง จากนั้นก็มาเช็คเองนี่รอบสองแล้วนะพี่น้องมาเช็คดูว่าเนื้อมันเป็นแบบไหนฮะเอาจนเนื้อแบบว่าเหนียวเหนียวเลยนะพี่น้องเหนียวอันนี้ยังใช้ไม่ได้นะฮะยังใช้ไม่ได้เนื้อยังเป็นหยาบหยาบเป็นเม็ดเม็ดอะถ้าสังเกตดูถ้ามันเป็นเม็ดเม็ดอะแสดงว่ายังใช้ไม่ได้ แต่ถ้า ก็จะเติมน้ำลงไปอีกหน่อยนึง ค่อยๆเติมไปทีละหน่อยละหน่อยน้ำอ่ะนี่ก็จะใส่ไปหมดเลยทีเดียวพอจบข่าวนี่เป็นรอบที่3หลังจากนั้นก็มาเช็คดูทีหนึ่ง เนี่ยเนื้อนิ่มเลยพี่น้องเนื้อนิ่มเนื้อละเอียดดีแล้วเห็นไหม ถ้าเนื้อละเอียดแบบนี้แสดงว่าใช้ได้นะพี่น้อง หลังจากนั้นกลินก็จะเอาเนี่ยไปแพ็คใส่ฟิล์มนะฮะพี่น้องแล้วเอาไปเข้าในห้องฟรีซไว้1 ชั่วโมง หลังจากนั้นเราค่อยมาดูกันนะฮะมาหลังจากที่เราแช่เอาไปแช่ในห้องฟรีซ1 ชั่วโมงแล้วเรามาปั้นเป็นลูกกันเดี๋ยวกลินจะมาทำให้ดูอีกทีนะฮะ ตอนนี้ขอตัวไปแพ็คแล้วก็เอาเข้าตู้เย็นไว้ก่อนนะฮะพี่น้อง พี่น้อง นะครับหลังจากที่กลินเอาไปแช่เย็นไว้1 ชั่วโมงเรียบร้อยแล้วนะไปแพ็คฟิล์มแช่เย็นไว้เรียบร้อยนี่เราก็จะมาปั้นเป็นลูกกันเลยนี่กลินจะปั้นให้ดูพอดีกลินปั้นไว้ก่อนล่วงหน้าแล้วปั้นไว้ก่อนล่วงหน้าประมาณกระทะแล้วแต่กลินจะปั้นให้ดูว่า เราจะปั้นกันยังไงนะฮะ ก็เหมือน ทำเป็นลูกชิ้นทั่วไปแล้วลูกเล็กลูกใหญ่ก็แล้วแต่เราชอบนะพี่น้อง เนี่ยกลินก็จะเอาลูกพอดีพอดีเนี่ยฮะ
Potential for further community transmission also prompting another warning.
บีพยายามให้มันแน่นๆหน่อยนะพอมันได้มาก็ตักใส่ลงไปฮะ ลูกเล็กลูกใหญ่ก็แล้วแต่ชอบครับ
Expressing concern.
The numbers seem to be going up, not down. We've got 3 weeks until we consider opening those borders, but we won't be It's going to see South Australian athletes.
The state has had no new cases since May, though it's bracing for a potential influx among 280 repatriated
พยายามบีบออกมาให้แน่นๆอย่างเงี้ยฮะ โอ้ยหลุดมือ
placing the state's coronavirus-free streak in jeopardy.
นะฮะ บีบออกมา
After their arrival yesterday, they'll be tested before exiting quarantine in 2 weeks' time, as the state prepares to ease more restrictions from tomorrow.
South Australians have been doing it tough. Now we see some light at the end of the tunnel, but we must remain vigilant.
Queenslanders will have to wait another 48 hours to know when and how restrictions in their state will be lifted, including when the border will reopen.
ฮะ หลังจากนั้นเราก็เอาต้มทิ้งไว้พี่น้อง
State
เอาต้มทิ้งไว้ประมาณ
all are now
20 นาทีให้มันสุกนะครับต้มไว้ให้มันสุกนะครับ
home.
จากนั้นเราก็เอามาน็อกน้ำเย็นน้ำเย็นนี่ถ้าสมมุติว่า ถ้าเป็นเมืองไทยเราหรือที่อื่นนะฮะถ้าไม่มีน้ำเย็นๆแต่กะลินอยู่เมืองนอกมันน้ำในก๊อกอะมันจะเย็นอยู่แล้วก็ใส่น้ำแข็งลงไปนะฮะแล้วก็เราก็ตักขึ้นมาเป็นน็อกน้ำเย็นจากนั้นเราก็เอาไปทิ้งไว้ให้มันสะเด็ดน้ำก็เป็นใช้ได้มาดูหลังจากที่กลินเอานี้ขึ้นเลยนะฮะหลังจากที่กลินเอาขึ้นเรียบร้อยแล้วจะเป็นยังไงนะฮะพี่น้องโอเคครับเดี๋ยวหลังจากนั้นก็มาค่อยมาดูกันอีก20 นาทีนะครับ
Says it's coronavirus.
นะครับพี่น้อง เรียบร้อยแล้วนะครับกลินก็ตักจากน้ำฮ้อนมาแล้วก็เอาไปน็อกน้ำเย็นนะพี่น้องเอาไปน็อกน้ำเย็นแล้วเสร็จแล้วปุ๊บก็จะได้ลูกชิ้นปลามาเนื้อนุ่มๆแบบนี้นะครับพี่น้องจะได้ลูกชิ้นปลานุ่มๆมา เก็บไว้ทำก๋วยเตี๋ยวทำเย็นตาโฟลูกชิ้นทอดกินได้เลยนะฮะลูกชิ้นปลานะฮะกลินก็จะทำก๋วยเตี๋ยวกินนะฮะมื้อนี้กลินก็จะทำก๋วยเตี๋ยวขอเวลาขอตัวไปนั่ง ไปทำก๋วยเตี๋ยวมากินลูกชิ้นกับลุงก่อนนะฮะ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตาม กดซับสไครบ์ให้กลินด้วยนะครับบ๊ายบาย